สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์ผ้ารวยเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แนวทางลาวพัฒนาครับ
ค่ะ
พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะคลิปนี้
งวดว่าหันเข่าบ่เถาะ
ว่าว่าหันพ่อให้หาหนึ่งครับผม
ค่ะ
เด็กออกหนึ่งหาครับพี่น้องเนาะออกตัวกลับ
แต่ว่าเพิ่นศูนย์เด้
ครับ
มันออกตัวกลับ
หลักหน่วยบนล่างศูนย์กับหนึ่งไปเข่าหลักสิบครับผมออกตัวกลับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเน้นล่าง
แม่นแม่นอยู่เพิ่นเน้นล่าง
ถือกอยู่ครับพี่น้องเนาะ เน้นล่างห้าหนึ่งออกหนึ่งหาครับผม
ค่ะ
เอาก็พี่น้อง FC กลับเลขก็จะสิได้โชว์ได้ลาภนำพออยู่ครับผม
อืม
ครับงวดวันที่ห้ามิถุนายนมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับผม
ค่ะ มีเสียงเด้อค่ะมื้อนี้มีเสียงค่ะ
ครับ ขอบคุณพ่อเจริญศิลป์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับน้ำเชียร์พารวยครับ
ค่ะ
โอ้
พ่อครับ น้ำเชียร์พารวย สวัสดีพอเจริญศิลป์ครับผม
เออหวัดดีเข้ามาเสียน้ำเสีย
พ่อสวัสดีค่ะ กินข้าวไปพ่อ
กินแล้วกินแล้วกินแล้วก็ออกมาทมกูละ
โอ้ กินข้าวละ
อากาศเป็นไงพอ
เออเย็นอยู่มื้อนี้มื้อนี้ส่งสีลมๆบ่บ่เห็นแดดปานใด
เย็นบ่ ครับ โอ้โลอยู่นี่ก็ร่มเนาะ
ลมอยู่จักหน่อยนี่ละบ่ายนี่ล่ะ
เว้ยมันบ่ตกจักเที่ยอยู่พี่ก็ได้
ครับ
โอ้ใครอยู่พอมีกบกม่วงอยู่ข้างเถียงนามัน
แม่น
มันเย็น
เออออกมาทงเออเออมันก็เย็นเยอะดอกแต่สำคัญแต่ว่าแม่งอันเนี่ยวันกับแม่งมีแหละมันหลาย
พ่อก็อยู่เทิงนวลพอมานี่ อืมคือ
ผมแมงวันนี่บ่ต้องห่วงพอบินตอมไป
แม่นคือกันอยู่นี่ก็มี
ตอมบักม่วงแล้วบักม่วงโลนเอ่อเน่าอยู่ใต้ต้น
ครับผม
มันมีผู้มาเก็บเอา
โอ้หมกม่วงสุก
ม่วงมันสุกเด้บักม่วงก็เลยสุดสองมันฮอดแตสุก
ครับ ครับ
สุดสองเลย
เอาเอาแล้วตัวละออกตัวกลับก็ถือว่าพอถือได้
เล่าต่อครับผม
FC เด้อ
โอ้ย ออกตัวกลับ ไปจับกับพี่สาวเกาหลีนี่ งามเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นก็จับเอาสลาพี่น้องเอ้ยเออเออพอจะคันเลขเออพ้นมาน้ำกันพ่อใหญ่ก็บ่จับเออให้ใส่กันจักเทียเด้เพื่อจับเอาโลด
หนึ่งหาหนึ่งหก ครับผม เอา
เออเพราะว่าคันเลขมาน้ำกันแล้วออกมามันมันบ่ถูกดอกพอบ่จับใจ
ครับงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับผม
เออเอา
กลับน้ำเด้อครับพี่น้อง
เออหามันตกมันหมานมื้อวันจันทร์เนาะ
ครับผม
อืมจังไดก็เห็นแท้ละ
ครับ เห็นแท้ครับผมกำลังเดินดีครับพี่น้องเนาะ
เออเอา อืมเอาตัวประกบรถสี่หกเด้อ
สี่หก
สามหก
สามหก
แปดหกเก้าหกนี่แหละ
แปดหกเก้าหก
สี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดละอะไรลงมา
สี่เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหกกับเจ็ดครับผม
อืมตัวนี้ เออตัวนี้มันก็สี่หกสี่เจ็ดเด้อ
สี่หกสี่เจ็ดครับ
สามหกสองเจ็ด
สามหกสองหรือสามพอ
สามหกสองเจ็ด
โอ้สามหกสองเจ็ด
เออทำนี่ละตัวนี้มันเออแต่มักส่วนตัวพอไงซื้อๆดอกทั้งที่ดีก็ซื้อสุดหมดซ้ำกันสุดตัวละ
ครับ ครับผม เอาพอบ่มีสามเจ็ดเหมือนว่ามีแต่สองเจ็ด
นี่ละเนาะก็สี่เจ็ดสามเจ็ดตัวเน้นมันตัวเน้นมัน
ครับผม
เออ ก็มีสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ละ
ครับผม
อ่ามันหมานเอฟซีเอาอีกเบิ่งดูมันต้องหมานแม่มันกลับแล้ว มันต้องหมานแม่
ครับ นี่แหละครับผมจังได้ก็
อืมเอาไปเปรียบเทียบกับ
มีให้เห็นครับพี่น้อง
อาจารย์ละหลายหลายๆอาจารย์พ้นกันละ
ครับ เปรียบเทียบได้หลายอาจารย์
นะ
อาจจะไปจับใส่พี่สาวเกาหลีอีกก็ได้เด้อครับผม เปรียบเทียบเบิ้ง
แมนแมนแมนเอาตัวเด่นตัวตัวเด่นแต่ละสำนักไปจับใจกันเอา
ครับเทือมา เมียนครับพ่อ
ตัวเด่นปะทะกัน
ครับตัวเด่นชนกบคู่ อันงวดนี้ก็เน้นบนเน้นล่างจังไหนพอนี่
ล้างนั่นละเอ่
อ๋อ
อเน้นล้าง
เน้นล่างเป็นหลักครับผม
เน้นล้างกันบนไว้เอาขึ้นไว้ส่วนมากคนที่มาตะลางละ
ครับผม เลขพอส่วนมากจะเป็นล่างนะครับผม
แมนแมนเน้นล้างรถพี่น้อง
เน้นล่าง ครับ
รุ่นนักล้างซื้อเอ่อตัวละร้อยแล้วก็บนตัวละเก้าสามสิบไว้อย่างที่นะ
ครับ แม่นครับผม แสดงว่าสองตัวนี้ก็มีสิทธิ์ที่ไปลักลอยเนาะพอเนาะความหมายครับผม
งาน
ครับผม
เออคิดว่าหลักร้อยเออก็จะเป็นหกจุดดอกที่บางช่วง
ครับ นี่นะครับพี่น้องพิจารณาเบิง
อืมเดี๋ยวเลขลังไว้บนคิดว่าจะเป็นเลขขี้เกียจดอกเงิน
น่าจะเป็นเลขคี่ครับผม หลักหน่วยบนครับ
มันกูสองงวดแล้วเราก็เลขล่างหลักร้อยมันก็มาฉีกสองงวดเลยนะ
ครับผม
เน้นเน้นรถ
เน้นๆไปเลยงวดนี้
เด็ดชื่อ
วันจันทร์
โว้
เน้นๆไปเลยครับผม
เออเออ
ครับ ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะหกกับเจ็ดนี่
มีเห็นแท้ละต้องเห็นแท้ละกันบ่ออกตัวกลับกันออกตัวกลับตัวไปตัววันได้เห็นชื่อเด้อ
ครับ เอาเด้อครับพี่น้องกลับเอา
กลับเอาพ่อเพิ่
เออพอ
ครับผม
นบ่กลับเด้อค่ะ
จะจะเลิกกินก็ว่าบ่ถือกับเบิกกันออกตัวกลับ
เพิ่นบ่กลับจักเที่ยอีพ่อเจริญศิลป์ค่ะ
ครับ เป็นไส้เต็มเหนียวเลยครับผม ตรงตรง
โอ้ใส่เต็มเดียวอยู่เด้งวดว่าหันก็ได้ก็หัวเตี้ยน้ำเตี้ย
หาหนึ่ง ครับ
จัดคักอยู่เด้ว่าหันก็ได้
ตึม ตกเถียงหน้าเลยพ่อโอ้ย
จบเสียค่าทวนเลย
โอ้ยเสียดาย
ใส่พ่อบอกว่าใส่หลัง ใส่น้ำพ่อเลยเอา
ครับห้าหนึ่งครับผม
เออ เอาแล้วก็ละ
ครับ
ว่าหมาน
ค่ะ
ผม
เย็บที่มือเว้นจังไดก็มีเฮคือเก่าละ
เนาะ
ครับ
คนใจ
พ่อ
พ่อ
คดจน
ค่ะ
ครับ
ขวัญใจคนจนเอาพ่อน้ำเชี่ยกสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแห้งสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อืมวัดดีวัดดี
เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะครับวันนี้พ่อกะมั่นใจเช่นเดิมครับพี่น้องเช่นเคยครับ แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องเลขกะกลับน้ำครับพี่น้องเนาะงวดนี้พ่อให้หลักหน่วยบนล่างหกกับเจ็ดครับผมหกกับเจ็ดแล้วก็พ่อก็จับคู่ให้ถ้าเกิดว่าหกมากก็จะมีสองหกสามหกสี่หกแปดหกเก้าหกครับพี่น้องเนาะครับผม แล้วก็ในส่วนเจ็ดก็จะมีสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดครับผมครับ แล้วก็มาที่ตัวเน้นเด้อครับผม ตัวเน้นของพอก็จะมีสี่หกสามหกครับผม แล้วก็สี่เจ็ดแล้วก็สองเจ็ดครับพี่น้องเนาะครับ เน้นล่างกันบนครับผมเลขของพอเน้นล่างกันบนครับพิจารณาเปรียบเทียบในหลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะเปรียบเทียบกันเอาตัวเด่น ไปประกบก็ได้เด้อครับผม หรือว่าถ้าจะยิ่งดีเนาะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นประกบหรือไปชนกับอีก หลายๆสำนักอะ่ะมีสิทธิ์ได้อครับพี่น้องครับผมมีสิทธิ์มากครับตั้งได้พอกับว่าหกกับเจ็ดนี่ตรงมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะครับส่วนมากจะเป็นเน้นล่างครับพี่น้องก็คือสองตัวนี้อาจจะเป็นหลักลอยของเลขบนก็ได้ครับผมพอกับว่างเลขหลักลอยไว้ให้คือหกได้อครับผมถ้าพี่น้อง FC อยากจะเล่นสามตัวครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นอ่าแนวทางลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่ห้ามิถุนายน 66ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับผมวันจันทร์นี่ครับพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเลยเงินลาวพัฒนาไปนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ